ตัวนี้เป็น Paul Smith นะคะ ขนาดหน้าปัดกว้างรวมเม็ดมะยม 43 มิล ตัวเรือนจะเป็นด้านค่ะ ตัวเม็ดมะยมจะเล่น detail เป็นสีม่วงนะคะ เรือนนี้เป็น 3 เข็มระบบถ่านมีวันที่ หน้าปัดด้านในจะเป็นสีฟ้าค่ะ ตัวหลักจะได้เป็นหลักขีด ตัวสายนะคะจะเป็นสายด้านเชื่อมลงมากับตัวเรือน ตัวล็อกด้านหลังใช้งานสะดวกค่ะ จะเป็นแบบบีบนะ เรือนนี้ราคาอยู่ที่ 3,200 บาท สินค้ามีรับประกันให้ 6 เดือน เปลี่ยนถ่านฟรีตลอดชีพตลอดอายุการใช้งาน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ใน palmmo watch วันละเรือน ขอบคุณค่ะ